แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
วัดไม่เปิด
ทุกวันเป็นวันดีของเรา
แมวมองของจริงนะจ๊ะ
ใส่หูฟังด้วยนะครับมสเสียงแม่น้องบองเป็นแหลมรู้จักไหม กับพี่เกรซได้ยังไงนิดนึงใช่
Lady Jackie ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะหาของกินแล้วก็ แต่งหน้าทำผมค่ะ
ปวดหูไหม
แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะกับชุดไทยที่ใฝ่ฝัน
แน่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันก่อนอย่างกรุบกรีบไป
มาถึงแล้วนะครับ แต่ขอบอกก่อนโซนนี้ยังไม่มีกำหนดเปิดนะครับ เงิบเลย
เกิดอะไรขึ้นคะคุณกอฟ
วัดไม่เปิด
เอาเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในรถแล้วเราก็กำลังจะไปที่วัดใดวัดหนึ่ง
เพราะว่าอย่างที่เราได้ยินเมื่อกี้ก็คือพี่ก๊อฟบอกแล้วว่า
วัดราชบพิตรไม่เปิดนะคะวันนี้เราก็เลยอาจจะไปหาอยู่แถวๆนั้นนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันดีจริงๆค่ะนอกจากวัดไม่เปิดให้เราเข้าไปถ่ายรูปแล้วนะคะยังมีการ พวงมาลัยรวมถึงการจัดเซตเพลของเรายิ่งใหญ่อลังการก็ ยังไม่มาส่ง ค่อนข้างเป็นวันดีเราจะบอกว่าทุกวันเป็นวันดีของเรา
กันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกู ยังไงจ้า
แมวมองของจริงนะจ๊ะ
น้องเป็นงานจ้า
น้องมีซีนให้ตัวเองนะหนึ่ง
เห็นไหมอ่ะนั่งแล้ว
อันนี้คือ
สีน่าจะรับแขกบ่อย
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกู ยังไงจ้า รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เป็นผู้นำแบรนด์ของน้องบองใช่ไหมใส่หูฟังด้วยนะครับมสเสียงแม่น้องบองเป็นแหลม
เซอร์ไพรส์ว่า
พี่เกรซกับแจ็คกี้เขามองตากันอารมณ์เจาะจังเลย
ท่านเปิดเรื่องนี้เลยนะคะไม่ได้แชร์เลยค่ะ
นี่พูดนานแล้วนะที่เราต้องเจอกับแม่น้องบองเจอกับแจ็คกี้รู้จักไหม
รู้จักฮะรู้จัก
เคยฉันอาหารแบบอะไรปลานี่ขนาดนี้หมายถึงว่า
ไม่เคยฉันปลานี่เลยครับอาจารย์ฉันแต่ปลา
นี่ เคยมันมีมุกปลาร้านะคนอีสานมาอยู่นี่ประเทศอะไร
เยอรมันค่ะ
เยอรมันก็ส่งไปที่เยอรมันคนไทยอยู่เยอะส่งปลาร้าไปคนอีสานเนาะ ไม่ถึงก็ดิ
ทำไมครับ
สายการบินส่งจดหมายมา ขออภัยด้วยสัตว์เลี้ยงที่คนส่งมาตายหมดแล้ว ทางสายการบินจะชดใช้ตามที่เห็นสมควรเริ่มจากน้องบองก็ทำอาหารไม่ใช่เหรอ
ทำอาหาร
เอาวันนั้นทำอะไรเมนู
วันนั้นทำเป็นข้าวแกงกะหรี่ค่ะท่าน
โอ้
แต่ว่าใช้เป็นผงสำเร็จรูปค่ะท่าน
อ๋อมีผงอยู่แล้วปกติทำอาหารเองบ่อย
ปกติทำอาหารเองบ่อยแต่ว่าทำกินไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ทำแล้วก็เททิ้งกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เททิ้งมีอะไรก็ใส่ลงไปคุณผู้ชมต้องไปทางอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้ว
จะกินได้หรือว่าเททิ้ง
ขออนุญาตถามได้ไหมฮะ
ว่า
ค่าตกนี่แพงกว่าค่าอาหารไหมฮะ
ใช่
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
อนุโมทนาบุญนะฮะโยมพี่แจ็คกี้โยมพี่วีโยมพี่แพงกับโยมพี่อื่นๆอีกมากมายนะฮะที่วันนี้ได้นำภัตตาหารนะฮะแล้วก็สิ่งต่างๆได้เอาน้องบองมาบวชด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะเข้าพิธีบรรพชา
before
กับพระอาจารย์สมปองนะฮะ
ดีใจไหมบองได้บวชดีใจไหม อาจารย์กี้คุยกับหลวงพี่บองคุยว่าไง
นมัสการหลวงพี่บองค่ะ รีบพูดเลยอะค่ะ โอเค
ไม่อยากฉันเป็ดลิเวอร์พูลเวลาแพ้ก็เรียกเป็ด กับพี่เกรซได้ยังไงนิดนึง
เป็นพี่น้องกันค่ะท่าน
ตอบแบบดารา
ไม่ได้ตอบแบบดาราค่ะท่านยังเป็นพี่น้องจริงๆค่ะท่าน
แต่ประทับใจพี่เขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะชอบถ้าหนูพูดไม่ถูกท่านบอกให้หนูแก้ด้วยนะคะ
ได้เลย อุปสรรคหนึ่งเนี่ยคนที่ไม่เข้าวัดพูดกับพระไม่เป็นคนรุ่นใหม่เลยนะไม่รู้ศัพท์พระพูดไม่เป็นนั่นนี่น้องดีโดนผู้ใหญ่ดุอีก ไม่อยากเข้าวัดก็เลยเราทำอะไรให้น้องบองบ้างตั้งแต่น้องบองเปลี่ยนชีวิตเรา
โอ้หนูไม่ได้ทำอะไรให้น้องบองเลยค่ะนอกจากติดขนตาเพิ่มค่ะแล้วก็ตัวที่เป็น original หนูก็วางไว้ที่บ้านค่ะ
เหมือนเอาไว้บูชา
เหมือนเอาไว้บูชาคืออยู่ข้างๆนางกวักเลยค่ะท่านตอนนี้
ตั้งชื่อเขาไหมเขาคือคนที่มาเปลี่ยนชีวิตเราเลย
จริงๆตุ๊กตามันคือกระบองเพชรค่ะท่านหนูเป็นคนตั้งชื่อว่าน้องบองเองค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เพราะคนที่ตั้งชื่อน้องบองคือแจ็คกี้เหรอ
หนูใช่ค่ะจริงๆมัน
ต้นกำเนิด
มันชื่อทอมมี่ดอลลี่อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันเรียกยากค่ะท่าน
ทอมมี่ดอลลี่เรียกยาก
น้องบองไปเลยค่ะ
คิดแวบช่วงนั้นเลย
ใช่ค่ะท่าน
โอ้เอาหลายคนไม่รู้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ทุกวันแจ็คกี้
ทุกวัน
งานทุกวัน
ค่ะ
อะไรทุกวันเลย
ตอนแรกคิดว่าจะสัก3 อาทิตย์ค่ะแล้ว3 อาทิตย์ก็ยาวมากแล้วค่ะแต่คิดว่า
เดี๋ยวแพงกับวีก็จะตามมา ส่วนของเราเนี่ยครับถึงตุลาของเรานี่อะไรนะ
ตุลาพฤศจิกาธันวามกราฮะล่าสุด
มีงานเต็มตลอด
คนมาวัดสร้อยทองนี่มีสถานที่มูเตลูไหมคะท่านเผื่อหนูจะได้ไปมูบ้างคนจะได้ดูไลฟ์หนูเยอะๆเหมือนที่ดู
หลวงพ่อเหลือที่ชนหน้าเราอย่างวันสุดท้าย ต้องกราบหลวงพ่อเหลือเหลือกินเหลือใช้ นี่เข้าวัดมารู้สึกไงร้อนไอ้ตะเปาร้อน วัดมาร้อน
วันนี้เย็นนะคะท่านวันนี้ร้อนแค่ตอนที่ไปถ่ายรูปมาก่อนค่ะท่านแต่ก็ค่อนข้างอึดอัดนิดหน่อยค่ะเพราะชุดเต็มไปหน่อยค่ะท่านตอนนี้
นี่ว่าอาจารย์ผมพูดตรงๆนะว่าผมได้ขึ้นมาผมนึกว่าอ๋อเขามีงานแต่งเหรอ
งานแต่ง
อาจารย์สมปองนัดโยมมาให้พรที่นี่เหรอ
อยากแต่ง
คุยอะไรมาบอก
ชูเลิกให้หน่อยจะได้เมื่อไหร่หมอดูบอกว่าภายในกันยานี้ถ้าได้คือได้ถ้าไม่ได้คือไม่ได้แล้ว
อุ้ยเวลาน้อยจัง
เหมือนหมอดูจะรีบกว่าเราเนาะ ถ้าหมอรีบแนะนำให้หมอแต่งก่อนเลยนะ
เนี่ยแล้วพระจะของได้ไงดูทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
หยิบทองหยอด
ทำไมต้องมีฝอยทองทุกครั้ง มงคลอย่างนี้เหรอทำไมโยม
ทอง นะฮะก็ชื่อก็มงคลไป เบาหวานพระก็รับไว้ ก็ดีใจที่โยมแจ็คกี้แล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านมานะฮะได้มาสร้างบรรยากาศได้มาพบพระอาจารย์สมปองด้วยมารับพลังบวกมารับรอยยิ้มมารับกำลังใจไปเพิ่มขึ้นในการที่จะไปทำงานนะฮะเอาพลังบวกพลังดีๆเอาไว้อะไรที่ไม่ดีก็เอาทิ้งไปนะฮะทิ้งไว้กับพระอาจารย์สมปองนี่แหละ
ก็ขอให้ ดังปังปังร่ำรวยร่ำรวยทองไหลมา ที่ รักขันตุสุรักขันตุเจริญพร
สาธุ
สัพพะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีปันตุเตแข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนาทุกเรื่องราวเงินทองไหลมาเทมาทุกท่านสา
ธุ
ประทับใจมากๆเชื่อว่าทุกท่านก็จะมีความสุขไปด้วยอย่าลืมติดตามเพจอะไรบ้างนะ
เพจแจ็คกี้แจ็คกี้ค่ะ
แจ็คกี้แจ็คกี้
ใน YouTube นะคะ Lady Jackie ค่ะ
Lady Jackie ลุ้นด้วยว่าละครที่เป็นนางเอก2เรื่องจะได้ on ไหมหรือออกช่องทางไหนก็แล้วแต่ Netflix ก็ว่ากันไปจะได้ดูเนาะอยากดูผลงานน้องแจ็คกี้จริงๆนะ ใจเลยฝากผู้จัดฝากผู้ที่มีอำนาจตรงนี้ด้วยนะเจริญพร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสับต้นตะไคร้
เฮ้ยสับตะไคร้
subscribe ให้ด้วยนะอย่าลืมติดตามแจ็คกี้สุดยอดสุดยอด เจริญพรด้วย
พระมหาสมปองนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวให้เอาพวงมาลัยนี้นะคะมาไหว้หลวงพ่อเหลือข้างในนะคะจะได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะไปแล้วเข้าไปข้างในกัน
รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
แม่ชีเขาทักว่าเนี่ยเขามาทำบุญเจ้าสาว แล้วเจ้าบ่าวล่ะคะ
เจ้าบ่าวเดี๋ยวหาดับหน้าหรอ
เดี๋ยวหาดับหน้าทำบุญไว้ก่อนเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ให้ทั้งความสะดวกสบายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แจ็คกี้แล้วก็รวมถึงพระมหาสมปองพระมหาไพวันกันด้วยนะคะไปติดตามทั้งสองเพจของท่านด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนละทุกคนแบบผู้ดี เบาๆสวัสดีค่ะ
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า